ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมเอ็มเองหรือว่า @m คนเดิมนะฮะ วันนี้นะครับเราก็จะมาปั้นโปรเจกต์ของเราต่อนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ก้าวเข้าสู่วันที่ 14 ของโปรเจกต์ของเราแล้วนะฮะ ก็ตรงกับวันที่ 14 เมษายน 2563 นะฮะ เวลาก็ประมาณ 12 นาฬิกากับ 42 นาทีนะครับ โดยประมาณ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับสำหรับปีนี้นะครับก็เป็นปีแรกนะครับที่งดเล่นสงกรานต์นะครับ เพราะว่าเกิดโรคระบาดโควิด -19 นั่นเองนะฮะ ก็ขอให้เพื่อนๆนับรักษาสุขภาพให้ดีๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาปั้นโปรเจกต์ของเราต่อนะฮะ ก็คือโปรเจกต์ของคนทุนน้อยนั่นเองนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับคอยติดตามรับชมรับฟังกันได้เลย โอเค เราก็น่าจะได้จังหวะแรกนะครับ หรือว่าออเดอร์แรกของเราวันนี้แล้วนะฮะ ซึ่งในจังหวะนี้นะผมก็ได้กดเล่นลงนะฮะ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าอย่างแรกนะครับสิ่งที่ผมสังเกตนะครับ ก็คือกราฟนะมีการกระชากตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงนะฮะ แล้วก็บอกกับว่าช่วงนี้นะครับกราฟอยู่ในช่วงของ sideway พอดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยกราฟนะครับมีโอกาสที่จะลงค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็บวกกับเส้น RSI นะครับ ซึ่งเส้นของ RSI นะครับก็อยู่ในโซน overbought ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับสังเกตดูเส้น Sto นะครับ เส้น Sto นะครับก็เหมือนกับว่าจะมีการกลับตัวเหมือนกันนะครับ ซึ่งจังหวะนี้นะครับผมก็เลยทำการกดลงนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับสำหรับในออเดอร์แรกนะครับ หรือว่าไม้แรกของเราในวันนี้นะฮะ โอเคสำหรับในจังหวะแรกนะครับ หรือว่าไม้แรกของเราในวันนี้นะครับ ก็ชนะไปด้วยดีนะครับ ซึ่งในจังหวะนี้นะครับกราฟนะครับก็มีการกลับตัวอย่างที่เราวิเคราะห์ไว้เลยนะฮะก็ทำให้นะครับเรานะครับก็ชนะไม้แรกไปนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูไม้ที่2นับหรือว่าออเดอร์ที่ 2 กันเลยนะครับ ก็น่าจะได้ออเดอร์ที่2นับหรือว่าไม้ที่ 2 ของเราในวันนี้แล้วนะครับ ซึ่งจังหวะนี้นะผมก็ได้กดลงนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าผมสังเกตเห็นว่ากราฟแล้วก็ indicator นะครับมีความขัดแย้งกันนั่นเองนะฮะก็คือกราฟนะครับทำจุดที่สูงขึ้นถูกไหมครับ แต่เพื่อนๆสังเกตดู RSI นะครับ RSI นะครับกลับต่ำลงนะฮะซึ่งก็เกิดการขัดแย้งกันระหว่างกราฟแล้วก็ indicator นะครับก็ตรงตามเทคนิค RSI Divergence เลยนะครับซึ่งจังหวะนี้นะผมก็ได้ตัดสินใจเล่นลงนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับสำหรับในออเดอร์ที่2นะครับหรือว่าไม้ที่ 2 ของเราในวันนี้นะครับ โอเคสำหรับออเดอร์ที่2นะครับหรือว่าไม้ที่2ของเราวันนี้นะครับก็ชนะไปนั่นเองนะฮะซึ่งจังหวะนี้นะครับก็เป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ไว้เลยนะฮะกราฟหรือว่าแท่งเทียนนะครับก็มีการกลับตัวลงมา1แท่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คือวันที่14ของโปรเจกต์ของเรานะครับเรานะครับก็ทำการเทรดทั้งหมด2ไม้นะครับก็ชนะทั้งหมด2ไม้นั่นเองนะฮะก็ทำให้วันนี้นะครับถึงเป้าหมายของเราแล้วนะครับในเมื่อถึงเป้าหมายของเราในวันนี้แล้วนะฮะ เรานะครับก็จะไม่เทรดต่อแล้วนะครับนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าวันนี้นะครับเราก็เสร็จงานของเราแล้วนะครับเราก็เอาเวลาที่เหลือนะครับไปทำอย่างอื่นนะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามผมมาตั้งแต่ EP 1นะครับถึง EP นี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้นะครับก็เกิดโรคระบาดโควิด -19 นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับอยู่บ้านแล้วก็รักษาสุขภาพกันให้ดีด้วยนะครับ โอเคก่อนที่จะจากกันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีความสนใจ และอยากที่จะเริ่มต้นทำกำไรกับ Olymp Trade นะฮะและยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับหรือว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะฮะก็จะเขียนคำว่าสมัครเทรดแพลตฟอร์ม Olymp Trade ฟรีนะครับหลังจากที่เพื่อนๆสมัครแล้วนะฮะก็สามารถทักมาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ากลุ่มปิดให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบโปรเจกต์นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันในวันต่อไปของโปรเจกต์ สวัสดีครับ